กวางกมลชนกเจองูเหลือมตัวใหญ่บุกบ้านกลางวันแสกๆ เผยเลขเด็ดบ้านเลขที่ 54 ทำเอาแฟนๆใจหายไม่น้อยเมื่อนักแสดงรุ่นใหญ่กวางกมลชนกเจองูเหลือมตัวใหญ่เลื้อยเข้าบ้านกลางวันแสกๆ พร้อมสามีน็อตนุติเขมโยธินมายืนดูเหตุการณ์อย่างใจเย็นเจ้าตัวโพสต์คลิปเผยวินาทีสุดระทึกพร้อมขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าช่วยเหลือทันเวลา ในคลิปล่าสุดกวางและสามียืนดูงูที่นอนอยู่บนต้นไม้ใหญ่ โดยกวางกล่าวติดตลกว่างูตัวนี้มาให้โชคให้ลาภซึ่งแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์สอบถามเลขที่บ้านเจ้าตัวเปิดเผยว่าบ้านเลขที่ 54 ทำให้โพสต์นี้กลายเป็นกระแสเรื่องเลขเด็ดทันที ก่อนหน้านี้กวางก็ได้โพสต์อีกคลิปหนึ่งเผยให้เห็นการจับงูเหลือมอย่างปลอดภัยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยอย่างรวดเร็วทำให้งูถูกนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเหตุการณ์จบลงด้วยดีและเรียกยิ้มให้ผู้ติดตาม แฟนๆแห่ชื่นชมและสนใจเลขโชคลาภโพสต์ดังกล่าวทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากทั้งแสดงความตกใจในเหตุการณ์ และชื่นชมความใจเย็นของกวางรวมถึงสนใจเลขบ้าน 54 ที่กวางเปิดเผย ซึ่งเชื่อว่าจะนำโชคลาภมาสู่ผู้ติดตาม ทัศนคติชีวิตคิดบวกของกวางกมลชนก เหตุการณ์ครั้งนี้ตอกย้ำภาพลักษณ์ของกวางกมลชนกในฐานะคนที่มองโลกในแง่ดีแม้เผชิญเหตุการณ์ระทึกเธอยังคงส่งพลังบวกให้แฟนๆผ่านทั้งผลงาน และการใช้ชีวิตในโลกออนไลน์สำหรับใครที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจ หรือความคิดบวกบทความนี้ยังสะท้อนถึงการมองเหตุการณ์ที่น่ากลัวให้เป็นโอกาส และโชคลาภได้อย่างน่าสนใจ